สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไพบูลย์ โร่แจงข่าวลบโพสต์นโยบายพลังประชารัฐออกจากเพจ เผยเป็นของปลอม สร้างลิงก์ใส่ความพรรค บิดเบือน ทำสังคมเข้าใจผิด ลุยหาคนผิด แจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 นายไพบูลย์ นิติตะวัน สส.บัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ กรณีที่มีการลบนโยบายในเพจของพรรคว่า ตามที่ตนเคยให้สัมภาษณ์ว่าการลบนโยบายในเพจของพรรคเพื่อปรับปรุงระบบโซเชียลมีเดียนั้น เป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เนื่องจากทีมงานที่ดูแลเพจของพรรคยืนยันว่าตลอดมายังไม่เคยลบโพสต์ใดๆในเพจ และได้นำโพสต์ที่ลงในเพจตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม 2562 เป็นวันเดียวกันที่มีผู้แอบอ้างว่ามีการลบโพสต์หาเสียงของพรรคซึ่งวันนั้นมีการโพสต์ 23 โพสต์ยังปรากฏอยู่ในเพจไม่ได้ลบออก โดยโพสต์ที่ปรากฏส่วนใหญ่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับนโยบายหาเสียงที่ลงไว้ในวันนั้น เนื้อหายังอยู่ครบถ้วนทั้งหมด รวมทั้งโพสต์ก่อนหน้าวันที่ 14 มีนาคม 2562 และโพสต์หลังจากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน นายไพบูลย์กล่าวว่าส่วนที่ปรากฏเป็นข่าวว่าพรรคมีการลบโพสต์นโยบายหาเสียงออกจากเพจนั้น จากการตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่าเนื้อหาดังกล่าวไม่เคยโพสต์ในเพจพรรคอาจจัดทำขึ้นและสร้างลิงก์ขึ้นมาเพื่อใส่ความว่าพรรคได้ลบโพสต์ออกไป บิดเบือนให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดทำให้พรรคเกิดความเสียหาย ยืนยันว่าพรรคไม่มีการลบโพสต์นโยบายหาเสียงและโพสต์ใดๆออกจากเพจของพรรค หลังจากนี้จะตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าผู้ใดเป็นผู้จัดทำการตัดต่อภาพโพสต์และสร้างลิงก์ปลอมแปลงขึ้นมาเพื่อนำข้อมูลเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิด หากตรวจสอบพบทางพรรคจะแจ้งความดำเนินคดีจนถึงที่สุดกับผู้ที่กระทำการดังกล่าวต่อไป นายไพบูลย์กล่าว อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ